ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางมุ่งหน้าไปยังอำเภอธาตุพนมนะคะ วันนี้เราจะเลาะริมโขงนะคะ ไปจนถึงนครพนมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมความงามนะคะของริมฝั่งโขงกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงธาตุพนมแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นริมฝั่งโขงนะคะ ในวันหยุดยาวนะคะ 5 วันนะคะ ก่อนที่จะถึงวันเข้าพรรษานะคะ ช่วงนี้ คนก็เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดยาวสอง ฟากถนนนะคะ ก็เต็มไปด้วยรถนะคะ ร้านอาหารแล้วก็โรงแรมต่างๆ คนก็เยอะมากนะคะ วันนี้โรงแรมแถวริมโขงนะคะ เต็มทุกโรงแรมเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงค่ำนะคะ ในช่วงประมาณ4 โมง 5 โมงเย็นนะคะ อากาศกำลังดีเลยวันนี้นะคะ ลมเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูริมฝั่งโขงอีกรอบกันนะคะ ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วง ที่เป็นตลาดลาวนะคะ ในช่วงวันจันทร์และก็วันพฤหัสสองริมฝั่งฟากสองฟากทางก็จะเต็มไปด้วย คนไทยและคนลาวนะคะ พากันมาค้าขายช่วงวันจันทร์กับวันพฤหัสนะคะ ช่วงนี้เราก็ย้อนกลับมาอีกครั้งนะคะ เห็นไหมคะสองฝากฝั่งก็จะเต็มไปด้วยรถของนักท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงวันหยุดยาววันเข้าพรรษา โรงแรมทุกโรงแรมแถวนี้ก็จะเต็มหมดนะคะ ร้านอาหารทุกร้านเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวค่ะคึกคืนมากนะคะ ในช่วงวันหยุด 5 วันนี้ เป็นบรรยากาศช่วงเย็น วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะลมเย็นสบาย ทุกคนก็มานั่งริมฝั่งโขง คนก็เยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะเราอาจจะไม่ได้ลงไปถ่ายบรรยากาศนะคะ เราอาจจะอยู่ในรถนะคะ ถ่ายให้ดูบริเวณริมฝั่งโขง แล้วเราก็ออกจากท่าพนม เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่นครพนมนะคะ ถนนริมฝั่งโขงช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลธาตุพนม หรือว่าจะเป็นเทศกาลต่างๆนะคะ ผู้คนจะเยอะมากนะคะในช่วงนี้นะคะ ในช่วงริมฝั่งโขงในถนนช่วงนี้นะคะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็ไปรับชมกันเลยนะคะ เป็นคนนครพนมนะคะ แต่มานครพนมก็หลงทุกครั้ง ขณะนี้ก็หาที่จอดรถยังไม่เจอ <laughs> หามาสามซอยแล้ว ยังไม่เจอ ไม่รู้อยู่ซอยไหน เดินมาก็เกือบจะ 2 กิโลแล้ว <laughs> จะเจอรถไหม เพราะว่าจำซอยไม่ได้ เห็นหรือยังรถนะ ตอนนี้ก็ยังไม่เจอรถนะคะ มันจะถูกซอยไหม จะได้กลับไหมสกลนครเนี่ย จะเดินหารถอยู่สัก 3 ชั่วโมงนี่บ่ ตอนนี้ก็เจอรถแล้วนะคะ <laughs> มันน่าหัวเราะมาก เกิดที่นครพนม แต่ก็หลงประจำ ถึงรถแล้วนะคะตอนนี้